ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นการทดสอบ รีพีทเตอร์นะครับ โดยใช้ เสายางนะครับ เป็นตัวรับ ดูได้ที่ ตัวรับ ตัวนี้นะครับ เมื่อรับแล้วนะครับ ตัว รีพีทเตอร์จะรีเลย์ จากช่อง 145250 นะครับ มาที่ ช่อง 144100 นะครับ เพื่อมาออกเครื่อง handy นะครับ จะเห็นได้ว่าจะไม่มีการกวนสัญญาณกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสายาง ตัวนี้นะครับ กับเสายางตัวนี้นะครับ กำลังส่งที่ส่งออกไปนะครับ จะอยู่ที่นี่นะครับ กล่อง รีพีทเตอร์ที่ผมทดสอบ เป็นกล่องตัวนี้นะครับ สีดำครับ กล่องเล็ก ตามที่ผมได้โพสต์ ไว้ในเน็ตแล้วนะครับ การใช้งานง่ายมากครับ เพียงท่านมี handy 2เครื่องนะครับ แล้วก็เครื่อง mobile เพื่อให้กำลังส่งสูงนะครับ ถ้าท่านอยากได้กำลังส่งสูงเท่าไหร่ก็อยู่ที่เครื่อง mobile เครื่องหลักและเสานะครับ ในการส่ง เสาตัวรับ ก็เป็นตัวนี้ครับ เสายางครับ จะอยู่ในรัศมีเสายางก็ 2 กิโล สามารถ QSO กับเพื่อนสมาชิกได้ครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ไหนในบริเวณบ้านนะครับ เรียบ ไม่มีปัญหาครับ ขนาด ผม QSO อยู่ใกล้ๆ ยังไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่มีการเฟดแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะต้องตัดดัง ตัดแล้วครับ สัญญาณการกดคีย์มันจะตัดขาดครับ เมื่อผมละคีย์นะครับ สัญญาณก็จะตัดทันทีนะครับ ทดสอบทดสอบอีกครั้ง จะเห็นได้ว่า เมื่อ กดคีย์แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการส่งสัญญาณ จากเสายางนะครับ ต้นนี้ รับนะครับ รีเลย์มาที่ เครื่องนะครับ เพื่อออกอากาศที่ 144100 นะครับ ถือเป็น รีพีทเตอร์ชุดที่ได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกสามารถนำไปทดสอบได้เลยนะครับ สถานีบ้านนะครับ กับเสายาง ไม่มีปัญหาครับ เรื่องการกวน ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ